ในเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างครับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับหรือธอส.เนี่ยก็ขานรับนโยบายนายกรัฐมนตรี ช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนนะครับได้ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ MRR 0.25% ต่อปี จากเดิม 6.795% ต่อปีลดลงเหลือ 6.545% ต่อปีเป็นระยะเวลา 6 เดือน เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้ากว่า 1.8 ล้านบัญชีรวมถึงลูกค้ากลุ่มผู้มีรายได้น้อยและลูกค้ากลุ่มเปราะบางให้มีเงินเหลือเพียงพอในการดำรงชีพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพร้อมช่วยเหลือรายได้จากการออมให้กับประชาชนด้วยการจัดทำผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์เก็บออม เพียงเปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปและมีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน 200,000 บาทจะได้รับอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.95% ต่อปีอันนี้เป็นเงื่อนไข ที่เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับพิเศษก็คือดอกเบี้ยจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาโดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากทุกปี ปีละ2ครั้งระหว่าง 29 มิถุนาถึง
ครับผม
29 ธันวาผู้ที่สนใจสามารถเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมถึง 30 ธันวาคม 2567 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการณสาขาธนาคารทั่วประเทศครับ
ครับผมธนาคารก็จะได้ออกมา ดำเนินมาตรการนะครับตามที่ภาครัฐก็จะได้ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ
ครับ